bitcoin พุ่งสู่ สามหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรงครับเพื่อนๆทิศทางของ bitcoin ในภาพระยะสั้นจะเอายังไงกันต่อดี ตรงนี้ติดแนวต้านที่สำคัญหรือเปล่า จะยังพุ่งขึ้นต่อได้ไหม ใครที่ตกรถเอายังไงดี จะรอช้อนจุดไหน ไปรับฟังสรุปสั้นๆในคลิปนี้กันครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน หก และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนน้องก็อื่นใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมมีสิทธิพิเศษมาแจ้งเพื่อนๆ นั่นก็คือการได้เข้าห้องบอทเทรดฟรีนะครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ของผมเท่านั้น ย้ำว่าลิงก์ OKX ของผมเท่านั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกลิงก์แล้วเนี่ยหรือสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยมาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้องแจ้ง ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนมาแจ้งไว้เหมือนกัน ผมจะให้ยศเพื่อนๆเนาะเพื่อเข้าห้อง Discord นะครับ ซึ่งผมมีแผนอัปเดตไปแล้วนะ ก็จะเป็นเหรียญซุย อันนี้ก็ ที พี ไปแล้ว แล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญคอ ก็ ที พี ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับใครที่สนใจนะผมจะอัปเดตเฉพาะคอยแล้วก็เอาคอยหนึ่งเหรียญสำหรับเพื่อนๆที่คลิกลิงก์ OKX เท่านั้นนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆใครที่ฝากและเทรดครั้งแรกเนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมกันด้วยนะ ที่นี่มีส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดกันด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้จากตัวอย่างที่ผมได้เปิดไปจริงๆผมมีอัปเดตแผนเทรดบอทกับเพื่อนๆเหาฉลามไปด้วยเนาะเมื่อวานนี้ประมาณ สี่ เหรียญนะครับ ก็จะมี เอ็กซ์ อาร์ พี บี เอ็น บี แล้วก็ People รวมถึง เอฟ ด้วยนะ แล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้พอร์ตของผมก็โตมาประมาณ สี่ เท่าได้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในช่วงของสิ้นเดือนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยก็เป็นแผนเทรดบอทหมดเลยนะ เห็นไหมครับ ที่บวกบวกลบๆมาก็มีลบมาบ้างนะครับ ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะกับการใช้งานบอทของผมนะครับ ครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนาะผมขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับครับเพื่อนๆเรามาดู bitcoin กันก่อนในภาพระยะสั้นผมมองเป็น bull flag นะก็คือกรอบสีแดงๆตรงนี้เราเบรกออกมาแล้วเนาะจะเห็นว่าเราเป็น bull flag เนี่ยหลายรอบเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้ว target ถึงตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอันนี้สำหรับ bull flag ในภาพระยะสั้น รวมถึงในภาพใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่ากรอบ ascending broadening wedge เนี่ยลงมา sideway กว้างขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะปิดหลุด ถ้าปิดหลุดเราจะโฟกัสขาลง แต่ถ้าไม่หลุดเราก็มองเป็น bull flag ในภาพระยะสั้นที่ผมให้โฟกัสนะครับ ทีนี้โอกาสนั่นก็คือการเด้งลงมาตรงนี้เนี่ยที่เราเด้งลงมาตรงนี้กันเห็นไหมครับ แสดงว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงขอบบนเลย ขอบบนของกรอบตรงนี้เลย จะเป็นการ confirm การลงต่อไหมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน ตอนนี้คือเวลากาว เราก็ต้องกาวไปก่อนนะครับก็คือการพุ่งขึ้นต่อ Target ของ ascending broadening wedge ขอบบนนะ ขอบบนนะครับ ไม่ใช่ target ที่จะร่วงนะ ขอบบนที่จะขึ้นไปถึง นั่นก็คือตรงนี้ครับที่ผมทำเอาไว้ ประมาณเท่าไหร่ครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ อันนี้คือ target ในภาพใหญ่ ๆ เลยนะอ่าแต่เราเดี๋ยวมาโฟกัสเป็นโซนครับ แต่ละโซนเนี่ยที่จะขึ้นไปถึงเนี่ยมีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับโอเค ทีนี้เรามาดูยิบๆย่อยๆกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ตกรถกันก่อน คนตกรถทำยังไงดีนะครับ คนตกรถทำยังไงดี ตรงนี้เนี่ยเริ่มเป็น supply zone ที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงที่ผมมองก็คือประมาณ สามหมื่นจนถึง สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ก็ยังคงติดแนวต้านสำคัญอยู่นะครับ ว่า Bitcoin เนี่ยเกิด pattern อะไร ผมมองเป็นเหมือน triangle นะตรงนี้นะครับเนี่ยใครที่ถืออยู่ต้องระมัดระวังแล้วนะครับ เนื่องจากสัญญาณที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence และผมมองว่าควรจะรอให้เขาย่อพักตัวสวยๆก่อนนะครับ ผมมองว่านะ เพราะว่าจะได้มีความเสี่ยงต่ำ แต่ถ้าใครอยากจะช้อนเลยผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ถ้าถามถึงความปลอดภัยและยังไม่ได้มีของ ผมก็มองเป็นจุดต่างๆ ประมาณนี้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย สองหมื่นแปดพันสองร้อย และ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามจุดนี้คร่าวๆครับ หรือเอาตัวเลขกลมๆไปเลย ลงมาที่ สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เมื่อไหร่ นั่นคือกรอบช้อนของเพื่อนคนที่ตกรถนั่นเอง ซึ่งผมจะยังมองว่าถ้าการลงมาถึงช่วงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เดินมาเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กรอบนี้ จะเห็นได้ว่า trend line ถ้าเราตีเนี่ยนะครับ จะเป็น trend line แบบนี้ เขาอาจจะลงมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ถ้วนๆเนี่ยพักตัวเห็นไหมครับ ขึ้นไป พักตัวขอบนี้ ขึ้นไป พักตัวตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆนั่นคือจุดช้อนของเพื่อนๆที่ตกรถ ทีนี้ในเมื่อถ้า Bitcoin ย่อลงมานะครับ และยังไม่ได้หลุด trend line ผมจะมองว่า target ที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คืออะไรครับ ประมาณ สามหมื่นสี่พัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ Bitcoin มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ ผมมองว่า target ตรงนี้จะสอดคล้องกับเป้าของ Bull Flag ด้วยนั่นเองที่ผมเอามาวัดให้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เริ่มมีสัญญาณกลับตัวแล้วนะก็อาจจะเกิดการย่อ ถ้าย่อและมีสัญญาณกลับตัวอีก เขาจะเด้งขึ้นมา ผมมองว่า สามหมื่นสี่พัน เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงมากๆ และในช่วงของเดือนหน้าคอยมีการปิดบวกอีกด้วยนะครับ ตามสถิตินะส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วผมมองว่าโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเนี่ยย่อเพื่อขึ้นต่อยังคงมีโอกาสสูง แต่จุด เอส แอล เราก็จะต้องมีนะครับ จุด เอส แอล ผมก็จะมองเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์โดยประมาณ ฉะนั้นแล้วครับใครที่ยังไม่ได้มีของอย่าพึ่งน้อยใจตัวเองไปนะครับ ยังมีโอกาสย่อระหว่างทางเพื่อให้เพื่อนได้เข้าเทรดอยู่นั่นเองครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆแผนเทรดของผมสำหรับคนที่สมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube หรือคนให้การสนับสนุนผมเท่านั้นนะครับ เพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาท ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครเนาะอาจจะชำระผ่าน Shopee Pay น่าจะง่ายที่สุดนะครับ ข้อมูลของผมแผนของผมจะอัปเดตในชุมชน แล้วก็จะเป็นใน Discord ห้อง Member นะ อันนี้ผมก็มีการ stream กับเพื่อนๆไปเมื่อวานนี้ก็เป็นบอทเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะเป็นบอทอยู่หลายเหรียญพอสมควรนะประมาณ สามสี่ เหรียญโดยประมาณ อันนี้ผมก็ปิดไปแล้วนะครับก็ปิดก่อนนอนนะครับ ซึ่งใครสนใจก็สามารถสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูสรุปกันครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าโซนที่น่าสนใจที่ผมมองว่าระยะสั้นเนี่ยเรามองเป็น triangle เล็กๆ จะสอดคล้องกับสภาพคล่องพอดีครับประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือการเบรกลงที่ประมาณ สองหมื่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ ใครที่ยังไม่ได้มีของผมว่าควรจะต้องรอก่อน เพราะว่าถ้าจู่ๆราคา break triangle ออกไปไปถึง สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย จะเป็นการ confirm bearish divergence ในภาพระยะสั้นได้ชัดเจนมากครับ เพื่อจะเห็นได้ว่าการพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับของราคา Bitcoin เนี่ยปุ๊บแต่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเริ่มเริ่มก่อแล้วก่อสัญญาณ divergence แล้วผมว่าอาจจะ break ขึ้นอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ เพื่อเป็น divergence สองก้อนไปเลยนะภูเขาต่ำต่ำลงทั้ง สาม ก้อนไปเลยอะไรแบบนี้เนาะรอดูเขาย่อตามฟิโบนัชชีที่ผมได้พูดไปดีกว่า ก็คือราคาในกรอบ สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับอาจจะเป็นจุดช้อนที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้เรามาดูครับว่าโอกาสโอ้โหสำหรับใครที่นำ wave สายกาวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า Bitcoin จะยังขึ้นต่ออยู่ ฉะนั้นเพื่อนๆคงจะยังไม่ตกรถแน่นอนครับ มีจุดเข้าเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับใครที่มองเป็นการนับ wave แบบนี้ และก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นช่วง accumulation phase แล้วก็ Bitcoin น่าจะยังไปต่อได้อีกครับ ตรงนี้เพิ่งจะมีการ break แท่งเทียนใน time frame week ออกมาเท่านั้น ตรงนี้ที่เพิ่งจะเป็นแท่งกลับตัวเท่านั้น แท่งนี้เพิ่งจะ break ขึ้นมานะครับเป็นบ่งบอกถึงว่าเริ่มเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะ แสดงว่า Bitcoin น่าจะยังไปต่อได้อีกในภาพระยะยาวนั่นเอง ก็จะเห็นไหมครับว่าอยู่ในโซนที่ผมได้บอกไปเลย สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆ อันนี้ Fibo สามสิบเอ็ด สามสิบแปด เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ก็อยู่ในกรอบที่ผมได้บอกไปเลย เพื่อนๆสามารถแบ่งไม้เข้าเทรดได้ในกรอบนั้นได้เลย แต่อย่าลืมจุด stop loss นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลผมมองว่า Bitcoin ในภาพระยะสั้นตรงนี้อาจจะเบรกขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อ พักตัวตามฟิโบนัชชีต่างๆ สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เพื่อที่จะขึ้นต่อ ผมว่าขึ้นต่อไปปิด gap เลยนะครับ จะได้จบจบขึ้นต่อไปปิด gap ที่ประมาณ สองหมื่น ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ เป็นเป้าของ Bull Flag ด้วย ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยและก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ